ขูดมะพร้าวเป็นอย่างหลวงหลายนี่ เอาใส่ข้าวหลามครับ นี่กะละมังนี่เต็ม 13 ลูกครับ ตรงนั้นถั่วดำพี่น้อง ถั่วดำ 1 โลครับพี่น้อง ข้าวเหนียวแช่น้ำแล้ว 5 โลเดี๋ยว พี่น้องกระบอกข้าวหลาม หลายแฮงเบิ่งนะ เอาสิมากรอกเลยบัดนี้นะ อันนี้คือข้าวครับ เขา ผสมกับถั่วกับ น้ำกะทิเรียบร้อยแล้ว อันนี้หัวกะทิครับ ต่อไปเขาสิเอาอันนี้มากรอกใส่ในกระบอก ไม้ไผ่ครับ เบิ่งนะ ไฮเทคบ่ทันสมัยบ่ โอเคบ่หลายกรอกเลย กรอกเข้าไป เอาทั้งเนื้อทั้งน้ำ
ไม่อยู่นะ พี่ไปไหน
กระบอกที่สองพี่น้อง ได้สองกระบอกแล้ว โอเคพี่น้องเจอกันตอนกรอกแล้วเลยนะครับเนาะ พี่น้องผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ เบิ่งนะ ต่อไปก็สิเอาไปเผาบัดนี้พี่น้อง กำลังเฮ็ดลาวกำลังเลี้ยงกระบอกข้าวหลามเบิ่งนะ ปาดมองบ่เห็นเลย หลังจากนั้นเขาก็จะเอาไฟมาวางหมองนี้พี่น้องนี่วางหมองนี้ เห็นบ่ อันนี้เฮ็ดกินเลยบ่แม่นเฮ็ดขาย ขอบคุณครับ
ของนะ
อันนั้น สมาชิกหลายก็เลยเฮ็ดหลาย สมาชิกในครอบครัวนะแหม่บ่แม่นว่าเฮ็ดขายเด้นี่เฮ็ดกินครับ พี่น้อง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 เบิ่งแหน่ เผาข้าวหลามครับ ว่าไง หนาวไหมมาผิงไฟเร็ว เบิ่งพี่น้องเข้าใกล้บ่ได้เดี๋ยวนี้มันฮ้อน นี่แหละ ก็สิเผาแบบนี้บ่ได้เข้าใกล้เด้ เผาแบบนี้ไปเรื่อยๆจนพุ่นละ 2-3 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย บ่เสร็จง่ายๆดอก พี่น้องเอ้ยผ่านไป 2-3 ชั่วโมงแล้ว เบิ่งแหน่ พุ่นข้าวหลามอยู่กลางพุ่น ยังทันได้กินอยู่ เบิ่งแหน่ถ่านไฟสองข้าง เข้าใกล้บ่ได้เด้อพี่น้อง ผ่านไปพี่น้องเอ้ย 3-4 ชั่วโมง ได้เวลาปลอกแล้ววันนี้นะ ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นไหมล่ะ มองเห็นไหม ระวังเหยียบตะปูพ่อ
ทุกคนนี่ต้องลุ้น
อ๋ออันนั้นน่ะตะปูนั่นน่ะข้างหน้าน่ะ
เอา ซึ่งกันเลยไหม
นี่บ่
เอออันบนนั่นแหละเออนั่นแหละ
เออ ละ
มันก็พอนะ แต่ผมมาอยู่ในไทยเยอะ
แม่รับขายแล้วมั้ง
รับแล้วเหนื่อย
เหนื่อยเองหนังทั้งวันทั้งวันเนาะ ไปกินเช้าเถอะ
ฟันหุยๆเลย
ก็อยู่กับตะปูทั้งนั้นนี่
เออก็ถึงว่าพอไปแถวนั้นทำไม
ก็มานั่งดูเขา
ผักแหว ผักกับแม่
<laughs>
ก็ดีหูบ่
ทุกคนนี่รุ่นเนี่ยว่าอยากบ่อยากกลับไป หาใหม่มาเผาเอง
นึกว่าอยากกระโทรมา
เอา
อุ้ย ถั่ว ปลาบากแล้วแม่
เดี๋ยวชิมก่อน
แซ่บบ่ไปซั่น
เดี๋ยวถุยแล้วเดี๋ยวกามาถุย ข้าวหลาม
เบิ่งนะ ถั่วดำขึ้นมาหลายแท้หมองนี่
เอาเยอะที่ถั่วดำตั้งกิโลนึง
ไปกอกเนาะ
เอามาจับมากินดูไปนี่
เดี๋ยวกินไหมอะ
สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้ว
ก็เบิ่งมอง ข้างล่างเนาะเออ
บ่ต้องเป่าเด้อ
สุกหรือเปล่า
เดี๋ยว
สุกบ่
สุกครับ
สุกไหมเนี่ย มันสุกหรือมันดิบเนี่ย
ดิบ
ฮะ
ดิบ
ยังดิบอยู่
ใช่
ไม่ ก็สิอ้อยไฟอีกแล้ว
นี่
มันดิบอยู่
ดิบอยู่
เออ
บ่ได้กินดอกมื้อนี้
ถึงว่าพี่ไม่ยอมเอาออกไงกี่ว่าอังไว้
3-4 ชั่วโมงผ่านไปยังบ่ สุกอยู่
สี่สองมือพอแล้วสุก มันนี่วันพุธ
วันพฤหัสเด้อ
มื้อ เออมื้อพฤหัสเออมันสุกอยู่แล้ว
สิเจ็ดเด้อ
ยังบ่สุก
เออยังบ่สุก
ผมว่า
อังอีก
หมองนี้เนี่ยมันต่ำลงไป
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
เออ
หมองนี้มันต่ำลงไป
เออน้ำกะทิ
ไฟบ่ถึง
น้ำกะทิมันบ่ถึง
อืม
อันนี้มันอยู่ข้างบนนะ
เออ
โอเคพี่น้อง เผาต่อไปอีกสักชั่วโมงหนึ่ง คิดว่า
อืม
โอเคครับขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แน่ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับเจอกันคลิปหน้าขอให้ความสุขจงมีแก่ท่านครับลาไปก่อนสวัสดีครับ จนมืดจนค่ำพี่น้อง